เรื่องเด็กๆ
สนับสนุนโดยวิตามินซีเทดีซีห้าสิบและหนึ่งร้อยมิลลิกรัมใช้ในรายที่ขาดวิตามินซีรักษาโรคและก็ปีและก็เปิดจากบริษัทชุมชนเภสัชกรรมจำกัดมหาชน
ปลาที่ตัวใสจนเราสามารถมองทะลุผ่านมันได้ก็คือ ปลาก้างพะร่วง ชอบอาศัยอยู่ในน้ำสะอาดที่มีแสงแดดส่องผ่าน ตัวมันนะ ใสจนมีฉายาเรียกว่า ปลาผีหรือว่าปลากระจกเลยแหละครับ
เฮ้ยพุทธพุทธทำอะไรเนี่ย
Warm up ไง โอ้พี่ออมก็วันนี้นะครับ เราจะชวนเพื่อนๆชาวแก๊งไปเก่งยกแก๊งกับbadminton นี่เป็นคนชวนมันเองอะเนี่ย
อ้าวแล้วเราจะมา warm ตรงนี้ทำไมกันล่ะพุทธเราไป warm ในคอร์ตดีกว่าเพื่อนๆครับตามมาเลยนะครับในช่วง
ชวนกันเก่งยกแก๊ง
ชวนกันเก่งยก
ชวนกันเก่งยกแก๊งชวนกันเก่งยกแก๊งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนๆมาเตรียมความพร้อมฟิตร่างกายเพิ่มความแข็งแรงแล้วเพื่อนๆที่จะมาเก่งกับเราในวันนี้นะครับ
แล้วขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ใครพี่โอม
หัวหน้าทีมของเรา
อ๋อ
ที่จะพาพวกเราเนี่ยมาเล่นbadminton อย่างถูกวิธี สวัสดีครั
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
ครูแม็กครับการเล่นแบดเนี่ยครับพื้นฐานแรกเริ่มจากอะไรก่อนเลยครับ
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการ warm up นะครับ
ต้องใช้ไม้แบต warm ไหมครับ
ไม้แบตนี่เรายังไม่ใช้นะครับ ส่งไม้มาให้ครูเลยครับ
เอาไปขาย
<laughs> ท่าแรกนะครับก็คือจะเป็นการท่ายืดระหว่างหัวไหล่กับต้นแขนนะครับ อ่าท่าต่อไปเลยนะครับ อ่าโอเค ดีมากครับ ส่วนที่เราลืมไม่ได้เลยนะครับ คือเรื่องของขานะครับก้าวขากว้างนะครับ ยืดหน้าขานะครับ ขาใกล้กันอ่าแล้วก็ก้มเลยครับอ่าไม่เก๊กแล้วครับ
ยืนเก๊กครับ
ก้มเอามือแตะปลายเท้าเลยครับ เอาสลับข้างครับ
ตอนนี้เราก็มีไม้กันทุกคนแล้วนะครับ
เวลาเราจับไม้เนี่ยเขาเรียกว่าการจับไม้แบบ V shape สองนิ้วก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เวลาเราจับลงไปแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บมันจะมีเขาเรียกว่าแกปหรือว่าช่องว่างนะครับ เวลาเรายืนปลายเท้าเราจะชี้ไปด้านหน้านะครับ สังเกตจากไม้เราเฉียงตัว อันนี้เป็นท่าที่ถูกต้องท่าที่สวยนะครับ
ทำไมเราต้องยกมือข้างนี้ขึ้นมาครับ
อ่า มันเป็นการ balance ตัว
เล็งลูก
เวลาเราตีนะหัวไหล่เราชี้ไปทางไหน
เล็งลูกอะครับลูกมาทางไหน
พอเมื่อจับไม้ถูกกันแล้วเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทดสอบตีลูกเลยวันนี้
แล้ววันนี้นะครับ ใครที่ฝึกแล้วคิดว่าตัวเองเก่งขึ้นบ้างครับ
ครั้งหน้าเนี่ยคุณครูแม็กจะสอนพวกเราอะไรเหรอครับ
ขออุบไว้ก่อน เพื่อให้น้องๆเนี่ยไปตั้งใจฝึกซ้อมของเดิมก่อน
ถ้าอยากรู้นะครับว่าครูแม็กจะสอนทักษะอะไรในอาทิตย์หน้า ติดตามดูในช่วง
ชวนกันเก่งยกแก๊งเย้
คุณรู้หรือเปล่าว่าผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยสามารถแก้เครียดได้
โหพี่โอมผลไม้รสเปรี้ยวทำให้เราหายเครียดได้ไง จะหลอกให้ผู้เสียตังค์เลย
เอ้ยอะไรพี่ไม่ได้โม้พี่เปิดอ่านมาแล้ว พี่รู้
รู้
อ่า
รู้จริงใช่ไหม
เจ๊ง
รู้จริงแล้วผลไม้อะไรบ้างที่แก้เครียดได้ บอกมาเลยจะไปกินเลย เดี๋ยวนี้เลย
โอ้โห คือพี่ก็จำไม่ได้หรอกนะ
แล้วมาบอกทำไม
<laughs> นี่แต่นี่มีพี่เมย์เขาจะมาตอบให้พวกเรา
สวัสดีค่ะน้องโอมน้องฟลุทแล้วก็น้องๆทางบ้านนะคะน้องโอมน้องฟลุทคะจริงค่ะผลไม้บางชนิดสามารถช่วยลดความเครียดได้นะคะอย่างเช่นผลไม้รสเปรี้ยวพวกส้มฝรั่งสับปะรดหรือว่ามะละกอเนื่องจากผลไม้พวกนี้ค่ะมีวิตามินซีสูงเมื่อคนเรามีความเครียดนะคะร่างกายจะต้องการใช้พลังงานมากกว่าปกติจะส่งผลให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยเปลี่ยนไปการทานวิตามินซีเข้าไปจะไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราคลายเครียดลงได้ค่ะอาการเครียดนะคะส่วนใหญ่ถ้าจะในเด็กๆเนี่ยก็จะเกิดจากการที่เราเรียนหนังสือหนักหรือว่า ช่วงที่เราต้องอ่านหนังสือสอบมากๆก็อยากจะแนะนำให้รับประทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงผักใบเขียวอย่างเช่นคะน้าบรอกโคลีหรือว่ามะเขือเทศเพื่อสุขภาพทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจของเราด้วยค่ะนอกจากการรับประทานผักและผลไม้นะคะก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับอย่างน้อยก็วันละแปดชั่วโมงค่ะจะทำให้เราสุขภาพดีได้ค่ะ
โอ้โหวันนี้นะครับทั้งสนุกทั้งได้ความรู้แล้วก็ยังได้เห็นความน่ารักของเจ้าโลมาสายพันธุ์ไทยอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลมาหรือว่าหมาแมวอะไรก็ได้นะครับก็ถ้าเราให้ความรักความอบอุ่นนะครับ
อืม
สัตว์ตัวนั้นนะครับ จะเป็นเพื่อนกับเราได้ดีมากเลยล่ะครับ
ก่อนจากกันอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะเป็นสมาชิกรายการของเรานะครับก็ดาวน์โหลดไปสมัครได้ที่
ครับ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรื่องเด็กๆ
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบเจ๋งๆมันๆนะครับก็ส่งมาให้เราดูได้นะครับ
ครับ
เราอาจจะไปที่นั่นก็ได้นะคะ
ใช่ครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการเรื่องเด็กๆทุกวันพุธสี่โมงครึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะครับ